หลังจากที่เราคัดไซส์ขึ้นมาแล้วนะฮะ ตรงนั้นจะเป็นบ่อที่เป็นบ่ออนุบาลจิ๋วๆเลยฮะหัวไม่ขีด อันนั้นจะเป็นไซส์กลาง บ่อนั้นจะเป็นไซส์กลาง แล้วบ่อนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ที่พร้อมกินนะฮะ แต่อันเนี้ยผมไม่ได้กินเขาเพราะรู้สึกว่ามันน้อยอ่ะน้อยเกินไปหน่อย เนี่ยเราก็เพิ่ง เราก็เพิ่งเอาแหนแดงมาให้ ข้อดีของแหนแดงคือน้ำไม่เน่า น้ำไม่เน่าเร็ว แล้วก็สุขภาพหอยดี คือเนื้อเนื้อหอยอ่ะ จะสีสวย พอพอเรามองว่าการให้แหนแดงถามว่ามันมันดีไหมมันดีนะ เพราะแหนแดงมันเป็นพืชธรรมชาติ เป็น food เป็น food เป็น food เศษ food กลาย food food การฮะ food การที่เหมาะกับพืช เหมาะกับสัตว์เลี้ยง ตัวนี้แหนแดงสามารถให้เป็ดให้ไก่ หรือผสมอาหารผสมรำก็ได้เหมือนกัน แต่เราเอามาลอยแบบนี้ให้หอยกิน ไม่เกินคืนนะ คืนนี้ก็หมดละบ่อนี้นะ แต่บ่อนั้นอยู่มาที่หนึ่งละ เพราะว่ามันยังจิ๋ว มันเลยยังกินไม่ทัน ใครที่อยากเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง และอยากเอาเนื้อแบบคุณภาพจริงๆอ่ะ เลี้ยงด้วยแหนแดง บ่อแหนแดงผมอ่ะเป็นกะละมังใบใหญ่ใบละร้อยอ่ะ แต่ผมเลี้ยงแบบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ต้องมีจำนวนนะ